มีงบ หนึ่งหมื่น บาทซื้อ Tablet ตัวไหนดี วันนี้อยู่กับนี่เลยค่ะ Galaxy Tab A แปด สีชมพูน่ารักมากๆเลย ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่เพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใช้งานจริงๆเป็นยังไงบ้าง วันนี้มาทดสอบกันเลย เดี๋ยวเรื่องแรกนะคะ เราไปดูที่หน้าจอกันดีกว่าค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับจอ ที เอฟ ที ขนาด สิบจุดห้า นิ้ว สำหรับเองเนี่ยถือว่าเป็นจอใหญ่ที่กำลังดีเลยนะ ไม่ว่าเด็กๆนะคะ จะเอาไปเล่นเกม จะเอาไปทำงานนะ หรือว่าผู้ใหญ่เองจะเอาไปดูกงดูกราฟนะคะ ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเค ความละเอียดนะคะ เจ้าตัวนี้อาจจะแบบไม่ได้ละเอียดมากนักนะ แต่ว่าสีสันที่แสดงออกมาเนี่ยถือว่าโอเคเลย แต่ว่าต้องบอกก่อนนิดนึงนะคะว่าเรื่องจอ ที เอฟ ที เนี่ยมันเป็นเรื่องของมุมมอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองตรงๆแบบนี้ค่ะ มันก็โอเคเนาะ แต่ว่าถ้าคุณมองข้างๆ มันอาจจะมืดลงนะคะ หรือว่าสีนี่มันอาจจะไม่เหมือนมองตรงๆเนี่ยนิดนึงนะคะ ก็อย่างที่อุ้มทำให้เห็นอยู่ตอนนี้ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวอุ้มจะลองเปิดนะคะ Netflix ให้ดูละกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง
이상입니다. 저놈의 자식들.
สิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้เมื่อสักครู่นี้เลย เสียงดีมากทุกคน เสียงดีมาก เดี๋ยวอุ้มลองไปเปิด YouTube ให้ดูดีกว่าค่ะ
ฉันอาจจะแอบรักเธอหน่อยหน่อยเก็บไปฝันไม่ใช่น้อยเธอก็คงไม่ว่า
อ่า เพราะว่าเจ้าเครื่องนี้นะคะ มาพร้อมกับลำโพง สี่ ตัว แล้วก็ระบบนะคะ ระบบเสียงที่เป็น Dolby Atmos ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยลำโพงนะคะ มีข้างบน สอง ตัวเลยนะ หนึ่ง สอง ข้างล่างอีก สอง ตัว สาม สี่ โอ้โห ลำโพงเต็มไปหมดเลยนะคะ ใครที่เป็นสายดูหนังดูซีรีส์หรือว่าฟังเพลงเนี่ย คุณต้องชอบมากแน่นอน เพราะว่าเสียงดีสมกับเป็น Samsung เลยนะ ที่สำคัญค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นพอร์ตนะ ยู เอส บี Type C อยู่ด้านล่างนะคะอ่าแล้วก็นี่มีรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยแอบอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่ามีมาให้เนาะ นอกจากรุ่นที่เป็น Wi-Fi แล้วก็จะมีรุ่นที่สามารถใส่ซิมได้ด้วยนะคะ ก็จะใส่ซิมตรงนี้ แล้วก็สามารถเพิ่มนะคะ Micro เอส ดี card ได้ด้วย เรื่องต่อมานะคะ เป็นการใช้งานแบบ Multitasking หรือว่าการเปิดเป็น Multi Active Window นั่นเองนะคะ คุณสามารถทำได้ง่ายๆเลย โดยการเลื่อนนิ้วนะคะ มาไว้ตรงกลางค้างไว้ ทีนี้ถ้าอุ้มต้องการเปิด Chrome นะคะ คู่กับ เอ่อ YouTube เนี่ยทำยังไง ให้มาแตะนะคะที่ Chrome ตรงนี้ก่อน แล้วก็เลือก Open in Split Screen View แต่เสร็จปุ๊บนะคะ Chrome เนี่ยมันจะมาอยู่ทางซ้ายแบบนี้ ส่วนด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องเนาะ อุ้มก็แตะเลยที่ YouTube นะคะ สังเกตดูว่าวิธีนี้ดียังไง สมมุติลูกขอดูการ์ตูน เราทำงานหรือว่าอ่านเว็บอยู่นะคะ เราก็ใช้งานทั้งคู่เนี่ยไปได้พร้อมๆกันแบบนี้เลยนะ อีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆค่ะ ด้วยความที่เป็น Samsung เนาะ เราสามารถจะเลื่อนนะคะ แถบเนี่ยตรงกลางเนี่ยได้อย่างค่อนข้างอิสระมากๆนะคะ ค่อยๆเลื่อนนะ ตามตำแหน่งที่เราต้องการมันไม่ได้ฟิกนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติลูกเนี่ยอยากจะเปิดจอใหญ่ๆปุ๊บก็เปิดไปแบบนี้ เราเนี่ยดูเว็บแค่นี้นะคะ ก็เพียงพอ หรือบางทีเราอาจจะอยากจะทำงาน เราก็ขอเลื่อนมาทางนี้นิดนึง แล้วก็มาดูจอนี้ใหญ่จอนี้เล็กก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยก็จะขยายได้ประมาณนี้ มีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจค่ะ คือสมมุติเราต้องไปทำอย่างอื่นแล้วเราออกปุ๊บ เราออกเสร็จปุ๊บนะคะ เราสามารถเลื่อนนะ นิ้วมาไว้ตรงกลางได้เหมือนเดิม หน้าจอที่เปิดค้างไว้เมื่อสักครู่นี้จะยังอยู่นะคะ เราก็เรียกขึ้นมาทั้งคู่แบบนี้ได้เลย อันนี้เป็นไฮไลท์ที่เก่งมากๆของ Samsung Galaxy Tab นะที่มีมาตลอดเลย ทีนี้นะคะสำหรับการใช้งานทั่วๆไปเป็นยังไงบ้าง เอาจากการเล่นเกมก่อนละกันนะคะ คือตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับชิปเนี่ยที่เป็น Unisoc ที หกหนึ่งแปด นะคะ ก็จริงๆอาจจะไม่ได้เหมาะกับการเล่นเกมหนักเยอะจะไปเล่น Genshin อะไรแบบนี้อาจจะไม่เหมาะนักนะคะ อาร์ วี เนี่ยถือว่าเล่นได้นะ แต่ว่าก็อาจจะต้องวางบนโต๊ะนิดนึงเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยเวลายกถืออาจจะมีน้ำหนักนะคะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับแรม สี่ กิกนะ ความจุที่ให้มาเนี่ย หกสิบสี่ กิก สามารถจะเพิ่มนะคะ micro เอส ดี card เนี่ยได้สูงสุดที่หนึ่ง เทราไบต์ ถามว่า หกสิบสี่ กิกพอไหม ตอบตามตรงเลยว่ามันไม่พอสำหรับการใช้งานนะณนาทีนี้นะคะ ยกเว้นว่าคุณอาจจะแบบเฮ้ยไม่ได้เล่นเกมนะ อาจจะใช้เอาไว้ดู Samsung Note อะไรอย่างนี้ที่แชร์มาเฉยๆอะไรแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะเอ่อสำหรับผู้เองค่ะผมก็เอามาเล่นเกมเนี่ย Goose Goose Duck หรือว่าเอามาเล่น อาร์ วี บ้างนะคะ ตามการใช้งานปกติเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณเอามาเพื่อซูมเนาะเอามาวิดีโอคอลคุณเล่นเกมแบบเบาๆบ้างนะคะ หรือว่ามาใช้งานทั่วๆไปเนี่ยใช้งานเอกสารเอกสารใช้ Samsung Note อะไรแบบนี้สเปคเท่านี้เนี่ยถือว่าเพียงพอ แต่ถ้าคุณต้องการจะขยับขึ้นไปเล่นเกมนะคะ อาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่นัก ทีนี้ค่ะผมจะทดสอบการโทรศัพท์ให้ฟังนิดนึงละกันว่าเป็นยังไงนะคะ เพื่อยืนยันว่าสามารถจะโทรเข้าโทรออกได้จริงๆนะเอาหลายๆเครื่องเนี่ยจะต้องไปใช้แอปพลิเคชันใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยใช้การโทรปกติตรงๆนี่เลย เดี๋ยวผมจะลองโทรไปดูนะคะ ฮัลโหล ได้ยินชัดเจนบอ
ชัดเจน
เมื่อกี้บอกว่าซื้อน้ำพริกมาเหรอ
ซื้อน้ำพริกกะปิกับผักทอดมาทอดไข่จริงๆด้วยไม่ผสมแป้งอ่ะ
แล้วซื้อมาเผื่อเปล่า
โอ้กินเหลือเฟือดูรูปยัง
โอเค โอเค ชัดเจนเนาะ ได้ยินเสียงเราชัดเจน เราก็ได้ยินเสียงชัดเจนเหมือนกัน บ๊ายบาย แปลว่าถ้าคุณนะคะ ต้องการหาแท็บเล็ตที่สามารถโทรเข้าโทรออกจากเบอร์ตรงๆได้เลย เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะสมกับคุณมากๆนะคะ แล้วก็ยังสามารถจะส่งเมสส่ง message เนี่ยได้เหมือนมือถือเครื่องหนึ่งนะคะ คุณอาจจะเปิด speaker มาสักครู่นี้ก็ได้ หรือว่าคุณจะต่อหูฟังเอาก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการโทรเข้าโทรออกผ่าน Galaxy Tab A แปด และสำหรับใครนะคะที่กำลังตามหาแท็บเล็ตสักตัวหนึ่งเนี่ยไปให้น้องๆหนูๆนะคะ คุณก็เหมาะกับตัวนี้มากเลย เป็นเพราะอะไรคุณสามารถเลื่อนนิ้วลงมาตรงนี้นะคะ แล้วเข้าไปที่นี่เลย Kids Mode อ่าเข้าไปที่ Kids Mode นะคะ พอปรับเป็น Kids Mode ปุ๊บ มันจะวิ่งเข้ามาที่หน้าที่เป็นโหมด Kids แบบนี้ค่ะ ถ้าเด็กๆเนี่ยต้องการจะออกมาใช่ป่ะ อุ้มเลื่อนปุ๊บ เห็นไหมมันจะติด PIN นะคะ เราต้องใส่ PIN ถ้าน้องๆไม่รู้ PIN นะคะ น้องๆก็ไม่สามารถจะออกจากหน้านี้ได้ แปลว่าข้อมูลสำคัญของคุณ ไม่ต้องกลัวว่าจะหล่นหายนะคะ หรือว่าโดนลบไปโดยไม่ตั้งใจนะ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลย ในหน้านี้นะคะก็จะมีหลากหลายแอปพลิเคชันเลย มี My Phone My Camera My Gallery My Browser เป็นเบราว์เซอร์เฉพาะของเด็กเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวกแอปพลิเคชันนะต่างๆ เด็กๆก็สามารถจะนั่งเล่นนะคะ ได้ทั้งวันเลย แล้วก็ยังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับของเด็กเนี่ยแบบนี้ได้ด้วย อย่างที่บอกไปถ้าต้องการจะออกนะคะ ก็เข้ามาแล้วก็ใส่ password เข้าไป ใส่ PIN เข้าไป มันก็จะเด้งกลับมาที่หน้านี้ค่ะ และหลังจากที่คุณใช้งานมานะคะ พบว่า Galaxy Tab A แปด แบตอึดมากทุกคน ตัวนี้น้ำหนักตัวเครื่องเหมือนที่บอกไปตอนแรกนะคะ ว่ามันอยู่ที่ ห้า ร้อยแปด กรัม แต่ว่าใส่แบตมาถึง เจ็ดพันสี่สิบ มิลลิแอมป์อ่ะแล้วก็ fast charge ตัวนี้นะคะจะเป็น สิบห้า วัตต์นะ จริงๆเนี่ยถ้าได้ ยี่สิบห้า วัตต์เนี่ยจะสวยมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยไม่ชาร์จ สอง วันนะคะ ยังอยู่ได้เลย บางทีเนี่ยไม่ชาร์จ สาม วันนะคะ ก็ยังอยู่ได้เช่นเดียวกันเนาะสำหรับสีนะคะจะมีให้เลือกทั้งหมด สอง สีค่ะ สีนี้คือสีชมพูนะ ชมพูแบบชมพูจริงๆนะ ชมพูพาสเทลเลยล่ะค่ะ เนี่ยดูดีมากๆนะ เวลาถือในมือ อุ้มว่าเด็กๆนะ กับผู้หญิงต้องชอบมากๆแน่นอนค่ะแล้วก็มีอีกสีหนึ่งเป็นสี grey นะคะ ตัวนี้เนี่ยกล้องหลังของเขาเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล มี auto focus นะคะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล จริงๆมันออกแบบมาสำหรับใช้งานวิดีโอคอลนะคะ เพราะว่าตัวนี้สามารถวิดีโอคอลด้วยกล้องหน้าเนี่ยที่ความละเอียดระดับ Full เอช ดี เลยนะ งั้นวันนี้นะคะขอฝาก Galaxy Tab A แปด เครื่องนี้ค่ะราคาดีนะ แล้วก็ค่อนข้างเหมาะนะคะ กับการใช้งานของหลายๆวัยเลย จะเป็นเด็กๆนะคะ หรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่ก็สามารถใช้งานมันได้นะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ ราคาเริ่มต้นจะเป็นรุ่น Wi-Fi นะ อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็จะมีรุ่นนะคะที่เป็น แอล ที อี ใส่ซิมได้เหมือนที่อุ้มบอกไปนะ ตัวนี้ราคาจะเพิ่มมาอีกแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ มีสองสีนะคะ สีนี้คือสี pink gold แล้วก็มีอีกสีหนึ่งเป็นสี grey นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวอุ้มใส่รายละเอียดไว้ใน description ด้านล่าง วันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ